เฮ้ยมาแล้วเขามาแล้วเขาเกมมาแล้วเขาเกมมาแล้ว เจอเลย เฮ้ยรุ่นอัปเกรดอะไรเนี่ยเพย์เลยใช่ไหม
เออเพเลยเพเลย
กดเพย์เลยเพย์เลย
ก็
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตอนคืนหรือตอนกลางวันอยู่ตอนนั้น
ก็คืนอยู่
เธอไม่อยากฟังเรา
ชิบหายละ
เฮ้ย
คุณเธอไม่
พี่แฟงพี่อยู่ไหน
เฮ้ยโบ๊ทอยู่ไหน
ทำตามที่พูดเอาคุณเธอ
โบ๊ทอยู่ไหน
พี่กูเพิ่งเข้าเกมไปสัตว์
พี่หาเองมันต้องหาเอง
เฮ้ยใครนะ
พี่กูเพิ่งเข้าเกมมาโหล
เฮ้ยมันมีบ้านหลังแดงๆด้วยโบ๊ท
เฮ้ยเข้าบ้านน่ะมันจะแบบปลอดภัย
เฮ้ยมีผีอะมีอะไรเนี่ยเฮ้ยมีอะไรเนี่ยแดงๆเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า spoil ขอร้อง
คุย
ไอ้เหี้ย
อย่า spoil ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เล่น
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์ไม่ต่อหน้าต่อตากูเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยโบ๊ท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 อย่าลืมโบ๊ท
เพิ่มเสียงสาม เฮ้ยอยู่ไหนกัน
เราไม่กลัวผีโบ๊ทเราไม่กลัวผี
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
เฮ้ยกองผี
เออ
ไอ้สัตว์เต็มหน้ากูเลยมาไงวะ
ว้า ไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยมารับกูก่อน
ตีหนึ่ง โอ้พวกตาย
มารับกูก่อน
ไฟใหญ่ไฟใหญ่ยอดสดพ่อมึงตายไอ้สัส
ไอ้กูเจอบ้านแดงกูเจอโรงไอ้นั่นน่ะ
สัตว์เอ้ยกูตายแล้วเกมแรกไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาละครับทุกคนครับ
กูเจอซาน
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับนัดวันนี้
เฮ้ยเจอบ่อน้ำว่ะ
มาอยู่กับผมครับ SkyKingCasTer แล้วเรามาอยู่กับน้องโบ๊ทกับน้องออมครับใน map อะไรนะชื่อ
เฮ้ย เจอไฟ
map อะไรนะ
เฮ้ยบ้าน
เดอะเรดหรือเมคปะ
เจอบ้าน
remaster ใช่ใช่
บด
เอ้ย
บด
เอ้ย
บด บดกูได้ยินเสียง
ใช่คุณได้ยินเสียงซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งนะผมท่านผู้ชม บอกเลยว่า
คำหยาบได้ปะ
นะนิดหน่อยนิดหน่อยได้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 
พยายามเก็บแล้วกัน
อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะผมนะ
เฮ้ยเจอเฮ้ยอะไรเนี่ย
มา
ไม่ใช่ออมมึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่กูอยู่ตรงไอ้เหมือนเป็นรางรถ
เพื่อนเปิด โอ้
ไอ้เนี่ยรถไฟอะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วไอ้ ผีกองกอยไอ้สัส
เฮ้ยได้ยินเสียง
เฮ้ยกูเจอบ้าน กูเจอบ้าน
กูดาว กูดาว กูดาว
ดาวรถเหรอ
ไอ้สัส กูตายดิ
รถ
ไอ้กูเจอช็อปอ่ะ
เฮ้ยเสียงโครงกระดูก
อุ้ยเชี่ยอะไรวะ สัตว์เอ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่นี่มันอยู่ข้างหน้า
กูอยู่หน้าไหน ไม่ได้เฮ้ยอะไรเจอบ้าน
โอ้โหมันเอากูล้มอีกแล
เฮ้ยบอสกูเห้มือนกูเจอไอเนี่ยไอเป็นแบบ
ว
บ้าน
ไม่ค่ะกูอยู่ช็อป
ช็อปมันอยู่ไหนเปิดแผนที่ดูได้ไหมเนี่ย
โอเคท่านผู้ชมฮะในจังหวะที่เราดาวเดี๋ยวเราไปอ่าน description อะไรแป๊บนึงนะผมนะโอเคผมนะ description นะครับผมนะ controller Miss Spirit Chip นะผมนะ setting Z กับ P นะผมนะ ส่วนด้วยนะครับ run high เข้าไปข้างในนะผมนะเดี๋ยวเลข อ๋อมันพยายามจะหาทำร้ายแล้วผมนะเราหาไอเทมอัปเกรดนะผมนะมันจะมีอยู่ในกระเป๋าพอยช็อปสามารถซื้อของได้ครับแล้วคุณสามารถจะรอดชีวิตได้หรือไม่นะผมนะผมแปลผิดก็ต้องขออภัยนะก็คืออารมณ์ว่าให้เราหลบซ่อนนะผมนะแล้วหาของมาอัปเกรดอารมณ์ประมาณนี้นะผมนะแล้วก็มันถามว่า can you survive the night คือคุณสามารถเอาชีวิตรอดในคืนนี้ได้หรือเปล่าโอเค งั้นเราไปต่อกันเลยนะผมนะโรมาละ เฮ้ยไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอ
กูเจอคน
กูเจอบ้าน
กูเจอไอ้ที่เอ็กอะไรไม่รู้
เอ้ย ไอ้ใครไอ้แอมแคท เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย
พี่อยู่ไหนอยู่ตรง shop ปะ
กูเจอบ้านกูเจอบ้าน ฮะ
มันจะเป็น shop ไหมเขียนข้างล่างอ่ะ
ไม่กูอยู่ในบ้านอะเอ้ยไม่มีใครชุบกูไอ้ชุบแล้วไอ้ที่วะ เฮ้ยแล้วเราจะหลบยังไง
สองเดี๋ยวออมโอ้ holy shit bro
เฮ้ยปิดดิปิดดิ
เจอมึงแล้ว
เออปิดดิ
ปะตามหาสกายคิงไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยกูอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้าน
ไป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 
มันอยู่บ้านไหนอ่ะหลังไหนไม่มีหรอ
มันจะมีหลังบ้านที่เก่าแก่สัสๆเลยอะ
ขอแกจัดเหรอ
สปิดได้ด้วยการตัวชิปนะเออโอเคมีตัว Z
เฮ้ยนี่เหรอ
อ๋อมี
เฮ้ยบด
ใช่ไหม
นี่ปะ
ขอดิขอดิ ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยสกายคิง yo yo what's up homie
โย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 เข้ามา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  เออ
yeah let's go let's go man
เออ
วิทยุมีวิทยุ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟถ้าไม่อยากให้ผีเข้ามานะ
ปิดไฟ
อืมอยู่โอเค
กูจำได้ผีมันพังประตูได้นะเว้ย
เหรอวะ
อยู่
เออ
ไอ้อ่านนี่เนี่ยมันมีวิทยุอ่ะ
ตรงไหนอะ
ไหนไหนเอามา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 ไหนอยู่ไหน
เนี่ยวางอยู่เนี่ย
อุ้ย ไหน มามามาเอา
You okay?
อัน
Your party time. You're the
อ๋อ อืมอ๋อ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 
if you are not die, you are come back if you can. Home is safe, safe, safe in home is safe.
If you can oh it's อ๋อ
บ้านปลอดภัยประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ อะไรครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมบอสเอามันเงียบโอเคครับผมนะซึ่งอย่าบอกเลยว่าเราไม่กลัวผีเลยใช่ไหมบอส
ใช่แล้วครับ ครับเราไม่กลัวผีเลยครับ
เออเออเราไม่เคยกลัวเลย
เราไม่เคยกลัวผีครับเราไม่แบบ
เจอ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย
เต็มหน้ากูเลยมาไงวะ
ว้าว
จะพูดว่าไงดีครับมีเชี่ยน่ากลัววะ
จะ คือ ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่กลัวดิ
<laughs>
เราต้องบอกว่าเราไม่กลัวนะโบอสนะ
ใช่เราไม่กลัวเนาะ
ใช่ ตอนนี้คือมันต้องรอตอนเช้าใช่ปะ เราค่อยรอด
น่าจะใช่ไม่เชื่อหรอกก็
อุ้ย
พอละ
ปิดไฟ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 
ปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
อะไร
วิ่งดิรอเหี้ยอะไรวิ่ง วันทูอยู่เลย
ปิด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 บ้านปิดบ้านปิดบ้าน
กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งออกมาข้างนอกแล้ว
บ้านไม่ปลอดภัยกูบอกเลย
บ้านไม่ปลอดภัยกูคิดโมย
พี่อยู่เข้าบ้านอยู่เฮ้ยเปิดดิเปิดดิ
เปิดเปิดดิเปิดดิ แป๊บนึง เข้ามาเข้ามา
อ้าว
เอออยู่กันสามคนละไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมีกล้องวงจรปิดตรงนี้ด้วย
ไหน
ใช่
ไอ้สัตว์สวัสดีครับชาวโลกนะ สวัสดีครับชาวโลก
ไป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 
สวัสดีครับไม่ไม่ไม่ปิดไฟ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 
ไปไหนไปไหน
ปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ไปไหนอะ ไปไหน
ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนวะ
ไปไหนอะ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ไหนได้วะอุ้ยชีออมไอ้สัตว์พ่อ
เฮ้ยไอออมปิดไอออมปิดดิไอ้เหี้ย
ตกใจ
เฮ้ยจะออกไป
ตกใจเลย
เอาไปไปไป เอาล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 าเอาลาลา ไม่รู้
เมื่อกี้เห็นโรงไฟฟ้าด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครตามหลังวะ
เฮ้ย อย่านะอย่า
เหี้ยไอ้สัตว์กูได้ยินเลย
ไม่มี เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กูจำได้กูเจอเหมืองอยู่นะ
มันต้องทำอะไรยังไงเนี่ย
เมื่อกี้เห็นโรงไฟฟ้าอยู่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยจำไม่ได้ วิ่งตามขอบแมปเอา
อย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะเก็บมึงเก็บวิ่งไปด้วยไอสัตว์เดี๋ยวมึงได้วิ่งแน่นอน
เก็บแรง <laughs> เออได้วิ่งแน่
เอออารมณ์มึงจะได้วิ่งแน่ๆนี่อยู่กัน3คนด้วยไอสัตว์ครบพอดีไอ้เหี้ย
ๆไอ้นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม้มีไม้
เฮ้ยรังไม้ ก็แค่รังโง่ๆ
ลำไม้
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบ้าน
ไอ้นี่อะไรอ่ะบ้านอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่บ้านที่เราเดินผ่านป่ะ
เฮ้ย
ใช่
เปิดไปด้วย
เฮ้ยมัน
เปิดได้ไหม เฮ้ยเปิดไว้เอาก็ที่อ๋อนี่ที่เดิมที่เดิมไอ้เหี้ยที่เดิม
ใช่เหรอ
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ที่เดิมเนี่ย
เอางั้นวิ่งต่อ
เฮ้ยโอเคท่านผู้ชมอะตอนนี้คือภารกิจของเราให้ตามหาโรงไฟฟ้าของน้องออมบอกมันไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยก็มันจะเจอวะไม่ใช่อยู่ข้างในเหรอ
เออเมื่อกี้ที่วิ่งผ่านอยู่อะเลือดลดด้วยไปโดนไฟฟ้ามันเฮ้ยเนี่ยเสียง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เช้า
เฮ้ยเช้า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 แล้ว
ไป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 
ไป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 
นี่เลยฟ้านี่ไงนี่ไง
ไหนอยู่ไหน
มันมี ไอ้เนี่ย
ต้องทำไงวะอ๋อต้อง
เฮ้ยมีนั่นอีก
เล่นออบบี้ป่ะเนี่ย
ฮอบบี้เหรอ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เออ ไอ้เหี้ยโอเคเอ้ยผ่านเฉยไอ้สัตว์ได้ 25 point
กูอยากชอบเลย
มันเข้าได้มันเข้าได้มัน
โอ้ย
เอาจริงๆเอาจริงๆนะ
ว่า
แค่นี้ก็จบแล้ว
เออ <laughs> โดนช็อตมา มึงโดนช็อตเหรอ
เปิดแล้วนี่
ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้
มันก็เปิดแล้วนี่
เออ
มันให้แค่เปิดหรอ
มันก็เปิดแล้วนี่
ก็น่าจะใช่หรือเปล่า
เนี่ยนะกูจำได้เดินเลาะไปตรงนี้มันจะเจอเหมืองเว้ย
ไม่ใช่อยู่ข้างบนบ่เลย
เฮ้ยเฮ้ยรอหน่อย
มา
ไฟ
รถไฟสัตว์รถไฟจะไปโคราชตกฟาดฟาดถึงราชบุรี
เห็นไหมข้างบนอ่ะ มันเป็นรางลงมาเห็นไหม
เดิน
เฮ้ยเจอโน้ต
เฮ้ยเหมืองเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พิกัดเป็นพิกัด
พิกัด101 220 ลบ
อ๋อเนี่ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ฮะ
-100 -101 20แล้วก็ -41
อะไรวะนะขอดูนะขอดูนะ
มันเป็น
101แล้วเราจะดูยังไงตัวพีเหรอ
ลบติดลบด้วยติดลบด้วย
ยังไงอ่ะ
มันจะดูยังไงเนี่ย
กดยังไงเก็บวะหรือว่าเก็บไม่ได้ อ๋อเก็บได้
เก็บได้กูเก็บมาอยู่เนี่ย101
ไม่ถึง flare กันเปล่าอันเนี้ย
เออ
เฮ้ยนี่กูเจอแล้วกูเจอถ้ำแล้ว
เออ ไหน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 
เนี่ยอันนี้มันนี่ เฮ้ยกูจะ tower ชิบหายแล้ว
โอ้โห shit
ไอ้ tower ขึ้น tower ไหมขึ้น tower ไหมอุ้ย
อุ้ย
แม่งเอ้ยสัตว์
power out เลย
ขึ้น tower ขึ้น tower กูเจอถ้ำตรงไหนวะกูสงสัย
ได้ยินเสียงหายใจ
ไม่
ฟิว
ไอสัตว์แท้เอาที่แหละไอ้เหี้ย
ฟิว เอาไอ้เหี้ยแล้วโน้ตกูหายไปไหน
ไม่คือมันหายเองหรือเปล่า power off power off ละ เฮ้ย power
เฮ้ย power เฮ้ยมึงได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้ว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 มีคนเปิดไฟแล้วมีคนเปิดไฟแล้ว
อะไรนะครับ
ชิบหาย
อ๋อ tower มันเป็นตัวเปิดไฟ
ค้างปะ
Tower คือมันต้องมาเล่นตรงนี้เว้ยเฮ้ยใครลากเฮ้ยบัดดีเพื่อน
คน
ป่ะ
ลงไป
แบบนี้มันไม่สนุกว่ะ ใช่ไหม
อุ้ย
กูดาวเฮ้ยไม่กูเจ็บไอ้สัตว์ไม่ดาว
คุณลงได้ก็ทีสัตว์กูจะลงได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอย่างซ้ายกู
โอ้ผีโดนผี jump scare โอ้
ไม่กลัวผีไม่ใช่หรอไม่กลัวผีอ่ะ กูหาบ้านก่อนไอ้เหี้ย ว้าไอ้เหี้ยมันเอากูไอ้เหี้ย
กลับเข้า tower แล้วไอ้สัตว์กูกลับเข้า tower แล้ว
โอไตนัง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 อติมอนไฟโอ ไตนัง
เข้า tower
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่รอดไอ้สัส
เฮ้ยมึงกูเจอแล้วถ้ำ
มันเข้าไปไม่ได้
ได้
ก็ได้
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่า
เออ
โอ้ดีที่มันไล่บท ไอ้เหี้ยบท ขอโทษเพื่อนรัก
ตายอย่างกี่
ไอสัตว์ออกแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้ว โอเคเรียบร้อยเลยโอเคครับท่านผู้ชมก็เช้าไปที่เรียบร้อยเลยเดินรอบซะยาวเลย โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมนะแบบนี้ถ้าผู้ชมว่าชอบคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กับผมกันด้วยนะผมนะรวมๆแล้วแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรมากจะเราเอาผีให้ jump scare เฉย นะผมนะ ในความคิดผมนะก็ถามว่า มันน่ากลัวไหมผีมันไม่น่ากลัวแต่เสียง sound อะไรมันน่ากลัวแบบโคตรๆเลยอะ ครับผมนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะก็ see you again นะ ท่านบ๊าย
That's how it goes when you Hollywood perfect.
บาย
Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.